ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมเอาพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระประธานอู่ทองเกศจรซุ้มนะครับ ปลูกเสกโดย พระธรรมกิติโสพล หรือ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังนะครับพระนี้สร้างที่วัดระฆังนะครับสร้างสมัยท่านเป็น พระ ธรรมกิติโสพลนะครับในสมัยปีพ.ศ. 2396 นะครับ ท่านสร้างในปีพ.ศ. 2396 นะครับแล้วก็สร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับ พระนี้ก็แกะแม่พิมพ์โดยช่างหลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับพิมพ์นี้เป็นช่างหลวงเข้ามานะครับ คือยังพิมพ์ยังไม่ออกมาสวยเท่าไหร่ครับคือยังเริ่มยังเข้ามาเริ่มแกะแม่พิมพ์นะครับ ก็คง ช่วงนี้ยังเป็นหลวงหรือเปล่าครับเพราะว่า แม่พิมพ์ยังไม่สวยเท่าไหร่แล้วก็คงได้ทิ้งลายเส้นไว้แล้วก็ คงถูกพระทัยถูกใจของ เจ้าฟ้าเจ้านายนะครับท่านจึงได้ให้เลื่อนเป็นหลวงเป็นช่างแกะนะครับช่างแปะนะครับช่าง10 หมู่นะครับก็ดูแล้วพอพิมพ์2399พิมพ์ช่างหลวงสิทธิ์จะสวย22408จะสวยมากครับนะครับ พระนี้ก็มีส่วนผสมของข้าวสุกนะครับข้าวสุกเลยครับข้าวหอมมะลิเลยครับ ผสมกับกล้วยนะครับกับกล้วย แล้วก็ผสมกับ ปูนภูเขาปูนหินภูเขาตำโขกรวมกันนะครับรวมกันเลยครับรวมกันตำโขกรวมกันแล้วก็เอาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ผสมนะครับแล้วก็ใส่ด้วยน้ำว่าน ใส่น้ำว่านใส่ว่านเข้าไปครับเกสรใส่เข้าไปผสมกันนะครับแล้วก็ผสมด้วยผงพุทธคุณทั้ง5ของท่านครับ แล้วก็มีแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับมีแร่เหล็กไหลผงไผ่ดำผสมเข้าไปนะครับ แล้วก็ มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ผงพุทธคุณทั้ง5นะครับแล้วก็พอท่านได้ที่แล้วท่านก็ปั้นได้เรียบร้อยแล้วท่านก็เอาไปกดลงบล็อกแม่พิมพ์ไม้นะครับแม่พิมพ์ไม้ครับลูกนี้เป็นบล็อกแม่พิมพ์ไม้อยู่นะครับ กดลงบล็อกแม่พิมพ์ไม้เสร็จท่านก็ เอาพระขึ้นมามาตากผึ่งแล้วก็ มาทานะครับมาทาด้วย น้ำอ้อยเคี่ยวอีกทีครับเพื่อถนอมเนื้อเพราะพระชุดยุคนี้เขาจะเนื้อดุนุ่มครับคือถ้าไม่ทาด้วยน้ำอ้อยเคี่ยวไม่ได้ครับเพราะว่าพระจะยุ่ยเสื่อมสภาพเร็วต้องทาถนอมวิธีครับ ถนอมด้วยน้ำอ้อยเคี่ยวแล้วครับแล้วก็ทาทับไว้เสร็จแล้วก็มาคลุกด้วยแป้งผงแป้งวิเศษคือผงกระแจะจันครับผงวิเศษคลุกอีกทีเหลืองๆครับเหลืองๆถ้าแดงๆอยู่ด้านในแดงๆด้านในก็คือเป็น น้ำอ้อยเคี่ยวครับน้ำอ้อยเคี่ยวทาอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะลงขยายให้ดูนะครับให้ FC ดูครับพระนี้สร้างในยุคต้นนะครับยุคต้นนะครับยุคต้นนะครับ ดูครับ พระนี้ก็เป็นพระที่มีราคาประเมินหาราคามีได้นะครับ เพราะพระพิมพ์นี้เนื้อแบบนี้ลักษณะแบบนี้ผมเคยเอาให้กับคนที่มีชื่อเสียงทางวงการพระเครื่องนะครับ แล้วมีชื่อเสียงอยู่ทุกวันนี้ครับ ท่านเคยซื้อพระอายุเคยซื้อพระราคาไม่ต่ำกว่า20 กว่าล้านนะครับ ผมเคยไปมอบไปดูให้ท่านดูนะครับ ไปให้ท่านดูท่านบอกว่าพระแบบนี้ ราคาเท่ากับที่ดินเยาวราชนะครับพระแบบนี้นะครับ เป็นพระอยู่ต้นนะครับ ถูกพิมพ์เลยครับ แล้วก็เนื้อโบราณครับ แล้วมีเหล็กไหลผงไผ่ดำเยอะมากครับดูครับนี่ครับ ดูครับนี่คือเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ อันนี้หลุดไปครับ นี่ครับเสียดายหลุดออกไปนี่เหล็กไหลผงไผ่ดำหลุดไปครับ หลุดออกไปครับ ยังหลุดใหม่ๆนี่ครับไม่รู้ไปกระเทาะตรงไหนครับ หลุดออกไปหายไม่เจอเลยครับ นะครับ ดูครับ นี่คือลักษณะ ธรรมชาติมากครับดูครับ สวยงามครับ นี่คือธรรมชาติ ธรรมชาตินะครับ นี่แหละครับ นี่คือธรรมชาติ สวยงามไหมครับดูความสวยงามครับ นี่คือความสวยงามครับ สวยงามไหมครับ ดูครับโอ้ยดูเหล็กไหลผงไผ่ดำอยู่ตรงหน้าผากนะครับ สวยงามครับดูครับนี่ครับ พระนี้เนื้อข้าวสุกจะยุ่ยนะครับ จะยุ่ยแล้วก็แดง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 นะครับ คือแดงแดงส้มๆนั่นคือน้ำอ้อยเคี่ยวเขาทาถนอมเนื้อพระนะครับ แล้วเรื่องเหลืองก็พวกผงแป้งแกะแจะจันนะครับ พอเขาเข้าได้ที่กันแล้วเขาก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ โอ้ยเม็ดเบอร์เริ่มนะครับ เนี่ยเม็ดหนึ่งอยู่ด้านอีกด้านหนึ่งที่หลุดออกไปครับเสียดายมากครับ เนี่ยหลุดออกไปด้านหนึ่งครับ สวยงามครับ เนี่ยคือด้านนี้หลุดออกไปครับเห็นไหมครับ เขามีสองข้างหลุดไปอันหนึ่งครับ เสียดายครับพระนี้ มีคนมีชื่อเสียงนะครับ รู้ไหมครับว่าชื่ออะไรครับนะครับ พี่พยัคฆ์ ชินวัตรนะครับ ท่านผมไปที่ โคราชนะครับ ท่านบอกว่าพระองค์นี้มีราคามากเลยนะครับ ราคามาก เก็บให้ดีครับบอก อนาคตข้างหน้า เพราะเดี๋ยวนี้พวกคนกลุ่มพาณิชย์เขาไม่รู้จักแล้วครับ พวกเซียนเล็กเซียนน้อยเขาไม่รู้จักแล้วครับ เขาไม่รู้จักเขารู้จักกับพระที่เขา เป็นพระที่เขาทำที่เขา รับซื้อขายกันแบบนั้นครับ แต่ถ้าอย่างนี้หาไม่มีครับ หาไม่มีน้อยคนที่จะมีครับ เป็นพระที่มีพุทธคุณแรงมากนะครับ เปี่ยมล้นนะครับ แล้วก็มวลสารศักดิ์สิทธิ์เยอะครับ ที่พูดมาในที่มีในตำรามีหมดนะครับ แล้วก็ทำด้วยงานมือหมดนะครับ ดูครับ ดูเป็นชิ้นๆเป็นงานมือหมดนะครับนี่ครับ เป็นงานมือครับไม่มีละเอียดครับ คือเรียกงานมือโบราณ คนโบราณเขาจะเอาเครื่องที่ไหนมาตำมาโขลกนะครับเขาจะใช้ คือเขาไม่มีความละเอียดหรอกครับ เพราะเขายังไม่มีอุตสาหกรรมสมัยก่อนครับ ต้องใช้มือตำอย่างเดียวครับ เหล็กไหลโขกนะครับ สวยงามครับ ดูครับดูความแบบนี้คือผงแป้งกระแจะจันนะครับหนาเลยครับนะครับ นี่คือพวกเหล็กไหลครับนี่เนื้อพระนะครับแดงๆพวกนี้ พวกแดงๆพวกนี้ก็คือน้ำอ้อยเคี่ยวครับคือถนอมเนื้อพระดูครับเหล็กไหลมีชิ้นๆเป็นอันๆอย่างนี้ครับนี่คืองานโบราณแล้วก็มี ดินศิลาทุกคุณเลยครับมีดินศิลาทุกคุณด้วยครับนี่ครับ พวกนี้ดินศิลาทุกคุณครับดินศิลาทุกคุณนะครับ ผงพุทธคุณทั้งห้าครับดูครับโอ้โหเหล็กไหลเยอะมากครับตะลึงไหมครับ ตะลึงไหมครับแล้วพระนี่ไม่ใช่พระมีเคยเอาให้ คนที่เป็นกล้าซื้อพระถึงราคา26 ล้านนะครับ20 กว่าล้านนะครับและมีชื่อเสียงนะครับ เขายืนยันเลยนะครับพระนี่ครับ พระนี้ผมเคยไปประกวดมาครับก็ได้รางวัลนะครับได้รางวัลที่2นะครับได้รางวัลที่2รางวัลที่1ใครได้ไปไม่รู้ครับโอ้ผมได้ที่2ครับ แล้วอีกผมเอาไปประกวด2-3 องค์นะครับก็ได้ที่2ที่3นะครับ และอีกองค์นึงได้เป็นผ้าแท้ครับคือผมเอาแต่ผ้าเก่าๆไปครับ คือเก่าๆอย่างเงี้ยจะมีอย่างเงี้ยมีหลุมบอกอย่างเงี้ยครับแต่งวดนี้เราจะคัดแต่พระที่ไม่มีตำหนิเลยครับไปเลยครับนะครับ เห็นไหมครับตอนแรกเราว่าพระเรา ยังไม่มีใครมีเหมือนยังมีคนมีเหมือนเราอยู่นะครับเห็นไหมครับเขาได้รางวัลที่1ไปครับเห็นไหมครับ เรามีใบรับรองมีอะไรหมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูครับ นี่ครับ ผมไปประกวดมาครับ นี่ครับ ต้องดูตรงนี้ครับนี่ครับนี่ครับไปประกวดมาครับใบรับรองครับ พระผมไม่ใช่ ไม่มีอันนี้ครับพระผมคือผ่านการประกวดหมดแล้วครับนะครับ ของทุกอย่างก่อนพูดออกมานี่ต้องมีใบรับรองนะครับนี่ดูมีครับเห็นไหมครับ ใบรับรองนะครับอันนี้องค์นี้ได้รางวัลที่3นะครับ รางวัลที่3นี่ครับเลข3เลข3ครับนะครับ เรือเหล็กไหลนะครับ โอ้ผ้านี้ราคาประเมินหาราคามีได้ครับแต่ผ่านใบรับรองประกวดนะครับมีหมายเลขซีรีส์หมดนะครับ เนี่ยซีรีส์นะครับ แต่องค์นี้ยังไม่ประกวดครับองค์ที่เราดูยังไม่ได้ประกวดนะครับ องค์ที่เราดูนี้ยังไม่ได้ประกวดนะครับ คือเรามีถึงระดับบิ๊กนะครับ พี่พยัคฆ์ชินวัตรนะครับท่านดู บอกว่าพระนี้มี ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับเพราะว่าจะได้ไปเผยแผ่ให้คนรุ่นใหม่ได้รู้นะครับภาพแบบนี้ มีคนที่มีชื่อเสียงได้จับได้ชมได้ดูเลยนะครับแล้วก็ภาพผมก็ได้ประกวดมาก็ได้รางวัลนะครับได้รางวัลด้วยนะครับ ขออนุญาตเผยแผ่นะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ สวยมากไหมครับนี่ครับ ก็ถึงบอกว่าพระที่ท่านนะที่ท่านได้ผสมเองได้โรยผงพุทธคุณเองแล้วได้ทำเองนะครับไม่ เขาหากันยากครับส่วนมากจะไปเจอแต่พระที่ท่านได้แค่นั่งกรรมฐานปลุกเสกอย่างเดียวเดี๋ยวนี้พระยุคต้นยุคกลางเนี่ยท่านได้ทำเองนะครับท่านทำเองผสมเองนะครับ เพราะว่าสมัยก่อน พอท่านเก็บมวลสารเก็บอะไรเองมาทำเองมาตำมาโขกร่วมกันกับชาวบ้านกับลูกศิษย์กับพระนะครับ พระนี้ท่านสร้าง2396ก็ท่านมีอายุ66ปีนะครับ ท่านยังแข็งแรงคนโบราณแข็งแรงครับสมัยก่อนนะครับ คนโบราณแข็งแรงครับ ดูครับสวยไหมครับ นี่ให้ท่านดูไว้ครับ พระทุกองค์ที่ลงไปนะครับมีใบรับรองหมดนะครับประกวดผ่านการประกวดครับแล้วก็ผ่านมือคนมีชื่อเสียงดูนะครับ แต่ว่าอย่าไปคิดถึงราคานะครับเพราะภาคนี้เขาพวกคนกลุ่มเล่นผู้ผลิตเขาไม่เล่นกันหรอกครับเขาไม่รู้จักเลยครับเขาไปเล่นแต่พระยุคปลายครับยุคปลายรู้ทันไม่ทันก็ไม่รู้ครับ <laughs> ก็ถึงบอกว่าเขาบอกว่าพระยุคปลายเนี่ย มวลสารก็หาไม่ค่อยเจอแล้วก็เป็นพิมพ์เป็นถ้าเป็นพิมพ์ที่เป็นพิมพ์เอาไปกดอีก เขาเล่นตำหนิครับเล่นพิมพ์เล่นตำหนิครับนะครับถึงบอกว่า คือไม่เหมือนพระที่ยุคต้นยุคกลางเนี่ยท่านทำกับมือนะครับแล้วก็ไม่มีใครออกมา ก็ไม่มีใครมีให้เห็นนะครับ ถึงบอกว่าพระนี้ราคาประเมินหาราคาไม่ได้ต้องคนชอบจริงๆนะครับและพุทธคุณแรงไม่ต้องแค่เอาเหล็กไหลผงไผ่ดำเนี่ยครับนะครับ ดูครับไม่มีสนิมนะครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำแท้ไม่มีสนิมนะครับไม่มีสนิมนะครับเดี๋ยวผมสโคปให้ดูนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องสโคปให้ดูนะครับว่าสวยขนาดไหนครับ เนื้อจะหนุบนุ่มนะครับดูไว้ครับนี่คือทุกท่านยังไม่เข้าใจเรื่องเนื้อพระนะครับเนื้อท่านจะหนุบนุ่มอย่างนี้ครับนี่ครับ เนื้อจะหนุบนุ่ม ยุ่ยนะครับนี่ครับทำไมเขายุ่ยเขาเป็นข้าวสุกครับเป็นกล้วยนะครับทำไมยุ่ยได้ไงครับนะครับพวกนี้เขาเสื่อมสภาพพออายุยิ่งมากก็ยิ่งเสื่อมสภาพนะครับเพราะว่า ย่อยสลายครับเพราะว่าเขาจะเสื่อมสภาพไปเรื่อยนะครับของเนื้อพระนะครับ แต่เราดูด้วยตาเปล่าเนื้อนี้จะแกร่งมากครับแต่พอมาเจอกล้อง 1600X จะเสื่อมนะครับแต่เขาก็จะเสื่อมสภาพคือยุ่ยนะครับยุ่ยของเนื้อเป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้วครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับแล้วเนื้อก็จะหนึบนุ่มหนึบนะครับดูเนื้อเขาจะหนึบหนึบเลยครับดูครับเขาจะมีเต่งตึงนะครับเหมือนพระที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วจะมีพวกขาวนวลเทาพวกนี้ครับพวกนี้ครับพวกขาวพวกนี้พวกแคลไซต์ครับแคลไซต์เขาปูนภูเขาขึ้นลักษณะนี้ครับ แล้วแดงๆพวกนี้ครับพวกคัดนี่น้ำอ้อยเคี่ยวนะครับน้ำอ้อยเคี่ยวทาถนอมพระไว้ครับถ้าไม่มีน้ำอ้อยเคี่ยวก็ไม่ได้นะครับเขาต้องมีน้ำต้องมีนะครับ พระโบราณนะครับเห็นไหมสมัยโบราณเขาจะสร้างปูนสร้างอะไรก็จะส่วนผสมของเขาสมัยก่อนจะมีน้ำอ้อยครับน้ำอ้อยครับลองไปศึกษาดูนะครับถ้าไม่เชื่อนะครับ นี่ครับมันก็จะงอกขึ้นมาในตัวครับเขาจะยุ่ยแล้วก็งอกขึ้นมาครับส่วนงอกก็งอกขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่ครับ วิธีดูง่ายครับนะครับ เหลืองๆพวกนี้ผงแป้งกระแจจันนะครับเหลืองๆผงแป้งกระแจจันนะครับนี่ครับ เขียวๆนี่คือดินเจ็ดป่านะครับ ฟ้าสีดินเจ็ดท่านะครับนี่ครับ มีเล็กๆครับปลายเข็มครับนี่ครับนี่ครับดินเจ็ดท่านะครับ ครับดินเจ็ดท่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทีนี้เรามาดูการเปลี่ยนแปลงของพระครับนะครับพอลงสโคปแล้วจะสวยครับเพราะพระออกเหลืองจะสวยครับ จะสวยครับนี่เหล็กไหลของไผ่ดำครับนี่ครับ ชิ้นเบอเริ่มมาล่านะครับดูครับจะเป็นอย่างนี้ครับงานโบราณครับเขาโรยแบบนี้ครับเขาไม่ใช่เอาเหล็กมาโรยนะครับเขาเป็นเหล็กไหลของไผ่ดำนะครับ ถ้าเหล็กเป็นสนิมนะครับนี่ครับพวกนี้ไม่เป็นสนิมนะครับนะครับไม่เป็นสนิมนะครับ นี่ครับคือธรรมชาติครับ แต่ก่อนเขาทุกอย่างเราดูด้วยตาเราจะรู้ว่าธรรมชาติเพราะโบราณเขาไม่มีอุตสาหกรรมไม่มีเครื่องมือไม่มีอะไรนะครับเขาไม่มีเครื่องจักรนะครับ จะทำด้วยมือหมดนะครับสมัยก่อนครับ ดูครับเหล็กไหลครับเหล็กไหลก็คือเป็นเหล็กไหลเลยครับนะครับทาแดงๆก็คือน้ำอ้อยเคี่ยวครับทาทับไว้นะครับ เนื้อจะนุ่มครับดูครับ เนื้อท่านจะนุ่มมากครับดูครับเนื้อนุ่ม เนี่ยดูเนื้อนุ่มครับดูครับ เนื้อจะดุนุ่มเงา ครับเนี่ยจะสวยดูท่านไทยดูผ้าลูกต้นเป็นท่านจะดูลูกกลางลูกปลายเป็นนะครับเพราะว่าเนื้อเขาจะไม่แข็งกระด้างไม่แห้ง ถ้าของเกสจะแห้ง แห้งไม่มีความนุ่มความชื้นเลยครับไม่มีนะครับ แตกต่างกับผ้าแท้ครับ นะครับเพราะว่าแท้เขามีน้ำว่านมีส่วนผสมครับ จะมีพวกถ้าเป็นยุคปลายก็จะมีพวกนี้ครับพวกกลางยุคปลายจะมีพวกเม็ดนุ่นพวกนี้ครับทำให้ผ้ามันเงานะครับนุ่มหนุบนะครับ นี่ครับผ้าเขามีเป็นข้าวสุกมันจะหนุบอยู่แล้วครับมันอยู่แล้วครับข้าวสุกครับ กล้วยอีกครับหมูไม่ต้องพูดถึงครับ นะครับนี่ครับ เยอะไปหมดครับ เนี่ยเหล็กไหลนั่นเลยครับ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับเดี๋ยวนี้ดูเขาเปลี่ยนแปลงกายภาพครับครับนี่ครับเห็นไหมครับบวมขึ้นมาครับเหี่ยวหดบวมขึ้นมาครับแล้วก็ผุดนะผุดขึ้นมาครับตรงนี้ เห็นไหมครับผุดขึ้นมาครับผุดแตกลานล้าวระเบิดออกมาครับเห็นไหมครับ ผุดนี่ครับเป็นธรรมชาติแล้วก็ระเบิดมาแล้วเป็นก้อนอย่างนี้ครับนี่ครับผุดออกมาอย่างนี้ครับเห็นไหมครับนี่ครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงของผ้าโบราณนะครับเพราะเขามีทั้งดินอะไรนะ ดินศิลาทุกคนแล้วก็มีดินหินภูเขานะครับเขาจะขึ้นแคลไซต์ได้เยอะครับนี่ครับดูครับ สวยมากครับไม่มีสนิมครับเขาไม่เป็นสนิมนะครับ เพราะเขาเลยเป็นเหล็กไหลครับนี่ครับดินหินภูเขาครับแคลไซต์ดินภูเขาครับดูครับ ยาวเลยครับดูครับ สวยมากครับดูครับโอ้ยนี่คู่กันเลยครับ คู่เลยไหลทั้งเหล็กไหลทั้งคราบดินเจ็ดป่าครับขึ้นคู่กันเลยครับดูครับ ดูครับโอ้เหล็กไหลครับ ดูครับ ท่านโขกท่านโรยเลยครับโรยเลยครับสมัยก่อนเขาไม่มีคือท่านไม่ได้คิดว่าจะนะครับเห็นไหมครับพอพายุไปปลายครับจะเม็ดเล็กๆครับไหมครับยุคต้นๆก็ใส่ใหญ่ๆอย่างนี้ครับ เพราะยุคปลายก็เป็นพระช่างหลวงไงครับ เป็นบล็อกแม่พิมพ์ช่างหลวงช่างหลวงเข้ามาร่วมทำแล้วก็มีกลุ่ม ผู้คุมของช่างหลวงอีกครับเข้ามาดูแลควบคุมช่างหลวงอีกนะครับมันก็ดูแลแล้วก็ของทุกอย่างก็ต้องมี limit นะครับ แล้วก็ไหมครับพระยุคปลายพระช่างหลวงช่างพระวังหน้าวังหลังพระพวกนี้มวลสารจะมีน้อยครับเห็นไหมครับมีน้อยครับมีน้อยมากครับนะครับ คือถ้าในวัดลาดของ ปู่โตสร้างเองมวลสารชัดเจนอย่างนี้ครับชัดเจน ท่านดูไว้ครับเนื้อจะหนุบนุ่มนะครับเนื้อจะหนุบนุ่มไหมครับหนุบนุ่มไหมครับเนื้อท่านจะหนุบนุ่มยุ่ยนะครับเนี่ยมันคือกล้วยครับกล้วยดูไว้ครับดูไว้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 ครับท่านอย่าไป บางคนไปฟังเขามาจนยังทุกวันยังจำอยู่เลยครับยังจำอยู่ครับเพราะอ่านหนังสือเขาครับ <laughs> นี่ครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับนุ่มยุ่ยขาวๆมีแคลไซต์นะครับขึ้นมาแคลไซต์จะไม่เหมือนปูนเปลือกหอยนะครับ ครับทีนี้ดูด้านหลังครับดูด้านหลังดูด้านหลัง ดูด้านหลังเป็นยังไงครับอุ้ยดูตรงพักใบหน้าท่านก่อนครับ ที่มีเหล็กไหลนี่ครับที่อยู่ใบหน้าครับดูเม็ดเบอเริ่มเลยครับนี่ครับ นี่ครับอุ้ยดูครับเหล็กไหลอยู่พักใบหน้าบนหน้าผากท่านเลยครับดู เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับเห็นไหมครับหาสนิมจะชิ้นยังไม่มีครับสนิมไม่มีนะครับไม่มีสนิมมีแต่คาร์บอนไดออกไซด์นะครับไม่มีสนิมนะครับ ไม่มีสนิมแดงๆไม่มีนะครับไม่ใช่เหล็กนะครับ ของท่านไม่ใช่เหล็กนะครับดูครับไม่ใช่เหล็กนะครับ มีแต่คาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับ นี่คือเหล็กไหลครับเหล็กไหลดูไว้ครับนี่คือเหล็กไหลครับนี่ครับดูไว้ครับ scope ใหญ่ๆเลยเอา จะได้เห็นชัดๆครับจะได้ดูว่าเหล็กไหลเป็นยังไงครับ นี่ครับเนี่ยเหล็กไหลครับ เนี่ยดูไว้เหล็กไหลครับดูครับเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือเหล็กไหลนะครับ ใหญ่ไหมครับนี่ครับเกือบเต็มใบพระพักใบหน้าท่านเลยครับนะครับจะได้รู้นะครับดูด้านหลังครับมีเยอะครับด้านหลังเนี่ยด้านหลัง ข้างหลังเนี่ยมีดินศักดิ์สิทธิ์นะครับสีเขียวสีฟ้ามีครับตรงนี้ครับ นี่ครับ เหล็กไหลเหมือนแบบเฉยๆเลยผมครับเพราะว่ามีเยอะครับพระสุรคังยุคต้นเนี่ยคือท่านมีใส่เหล็กไหลเยอะครับนะครับคือไม่ฮือฮาเลยครับคือแต่พระยุคปลายเนี่ยต้องฮือฮาเพื่อจะขยายเจอได้เม็ดเล็กๆโอ้เห็นแล้วทีนึงดีใจใหญ่ นะครับแต่ยุคต้นเนี่ยเรามีเยอะเราไม่ได้เฉยๆเลยนะครับพระยุคปลายแทบไม่มีหาไม่เจอเลยครับ นะครับ สวยไหมครับดูครับธรรมชาติไหมครับ ธรรมชาติไหมครับดูครับ ไม่มีสนิมนะครับต้องดูนะครับไม่มีสนิม เนี่ยงอกขึ้นมาอย่างนี้ครับงอกขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ครับมีสูงมีต่ำนะครับแบบนี้ครับ โอ้ยดูครับดู ครับนี่คาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมาแล้วก็มีคราบไอ้พวกนี้คือเป็นพวกคาร์บอนไดออกไซด์ครับแคลไซต์ของดินขึ้นมาประกบแล้วก็มีแดงๆก็คือของ ไอ้ น้ำอ้อยเคี่ยวนะครับนี่ครับ สวยไหมครับ นี่สีเขียวๆก็คราบดินเจ็ด เขียวๆพวกนี้คราบดินเจ็ดป่านะครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์ท่านนะครับ สวยงามครับดูครับ สวยงาม โอ้ยดูครับการเปลี่ยนแปลงมีหลายอย่างครับเห็นไหมครับที่เขาหลุดออกไปครับขาวๆข้างในครับเป็นหลุมที่หลุดออกไปเสียดายหมดยังหาไม่เจอครับอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ครับ นี่ครับข้างในครับเขาขึ้นแคลไซต์ก็ขึ้นมาใหม่อีกครับเห็นไหมครับขาวๆไหมครับ เขาขึ้นขาวหมดแล้วครับนะครับเห็นไหมครับแคลไซต์ก็ขึ้นแต่ข้างในผุดออกมานะครับเห็นไหมครับนี่ขนาดเหล็กไหลเขาหลุดออกไปครับเขาขึ้นใหม่ขาวๆครับดูแคลไซต์ครับแคลไซต์เต็มเลยครับเห็นไหมครับนี่ครับ วิธีดูครับ ไม่ใช่ขาวจบถูกไหมขาวเฉยๆนะครับไม่ใช่ครับมันต้องมีแคลไซต์นะครับผ้าโบราณนะครับ เพราะแคลไซต์เขาขึ้นอยู่ในเนื้อแหละครับ อะไรทะลุไปก็จะมีแคลไซต์ครับเห็นออกหมดเลย โอ้เยอะมากครับดูครับ เยอะจริงๆครับ นี่ครับเป็นเขียวครับ โอ้ด้านนี้ก็มีเยอะครับดูครับ โอ้นี่ครับดินเม็ดสิดินศิลาที่คุณดินศักดิ์สิทธิ์นะครับดูครับเป็นก้อนๆครับพายุต้นถ้าจะใส่เป็นเม็ดๆอย่างนี้ครับดินศิลาที่คุณบางทีก็มีสีเส้นสีของขึ้นมาทำท่าสีเขียวสีชมพูสีอะไรอยู่ในดินศิลาที่คุณนะครับ นะครับ นี่แหละ เหล็กไหลครับโอ้ยดูครับ โอ้ยครับดูครับ เนี่ยท่านเรียนรู้จากนี้ครับเห็นไหมครับจะมีเม็ดหยาบๆเม็ดเทาเม็ดอะไรพวกนี้ครับเห็นไหมครับพายุต้นจะมีเม็ดเทาเม็ดอะไรพวกนี้ครับนะครับมันจะเป็นเส้นๆพวกนี้ครับ นี่ครับ บางทีเราก็เห็นพวกปลอดด้วยนะครับมีปลอดด้วยนะครับอันนี้ไม่ใช่หยกนะครับนี่คือคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับนะครับอันนี้คือเขาขึ้นมาเป็นก้อนก้อนนี่คืออะไรครับก้อนนี่คือเป็นแคลไซต์ครับจับตัวเป็นก้อนนะครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ โอ้นี่คราบเน่าเดี๋ยวดูคราบเน่าก่อน นี่คราบเน่านานๆเจอครับ นี่คราบเน่าครับนานๆเจอครับนี่คราบเน่าครับ